ครับ พอมาชมอีกหนึ่งชุดนะฮะ สำหรับการฟ้อนรำสวยๆ ต้นฉบับของชาวไทลื้อเวียงเมืองยองนะครับผม เรียกว่าเป็นรำฟ้อนไทลื้อจากชุมชนบ้าน ตรงนี้จะบ้านกอข่อยนะครับผม ดูลีลาการรำของเขานะครับผม ดนตรีก็บรรเลงกันสดๆ นะครับผม ก็เป็นการฟ้อนรำในงานประชุมเพลิงของหลวงพ่อเจ้าอาวาส ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดแห่งนี้นะครับผม ก็ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าเป็นการฟ้อนสักการะบูชา หรือว่ารำหน้าศพนะครับผม เสียงดนตรี เสียงการเล่นดนตรีก็จะเล่นกันสดๆ นะครับผม ก็ถือเป็นหนึ่งในประเพณีวิถีวัฒนธรรมของชาวไทลื้อเวียงเมืองยองนะครับผม ครับผม ก็จบไปอีกหนึ่งชุดนะครับผม การร่ายรำของชาวไทลื้อเวียงเมืองยองนะครับผม ก็น่าชมไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ขอบคุณครับผม